ครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคุณคงเดชนะครับนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ครับ ผมเทพองศานะครับ ก็ทำธุรกิจ agel ถึงวันนี้เนี่ยก็2 ปีกว่าประมาณ29 เดือน นะผมคิดว่าเดือนตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับ agel จริงๆเพราะอะไรครับเพราะว่ามีคนจำนวนมากนะครับ อยากจะทำธุรกิจ agel แต่ติดอยู่ที่ว่า10,000 40,000แต่ตอนนี้เนี่ย 3,000 นะต้องบอกว่าถนนทุกสายมุ่งสู่ agel ที่ยูเนียนมอลล์นะฮะ ไม่ติดเคอร์ฟิวแล้วฮะตอนนี้ ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับตลาดจะใหญ่มากขอให้ผู้นำทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ยมั่นใจนะครับเพราะเวลานี้เนี่ยบริษัทพร้อมสินค้าพร้อม สินค้าโดยเฉพาะตัวครีมเนี่ยนะครับผมอยากจะ แนะนำว่าตัวนี้ตลาดใหญ่มากเนื่องจากว่าตัวดีท็อกนะฮะ คนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วสินค้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดได้ยินหมอชนินพูดเนี่ยจะรู้ว่า เพียง10 นาทีเห็นผล เพียง10 นาทีได้ผล ตลาดใหญ่ไหมครับ ตลาดใหญ่มากอย่าไปแนะนำคนไม่มีไส้เท่านั้นเอง สินค้าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าท่านจะขึ้นตำแหน่งไดมอนด์ได้ไม่ยากเลย ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบริษัทพร้อมสินค้าพร้อม แผนการตลาด เป็นแผนการตลาดที่สร้างผู้นำเงินล้านมากที่สุดในประเทศไทย ไม่ผมมือ คือบางบริษัทนะครับขอขึ้นคัทเอาท์แถวสุวรรณภูมิว่าเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือระดับหนึ่งผมกำลังจะเสนอท่าน Executive นะครับ Manager of the World เนี่ยนะฮะ ให้ไปขึ้นคัทเอาท์ใกล้ๆว่า agel คือแบรนด์ที่สร้างผู้นำเงินล้านมากที่สุดในโลก ถ้าบริษัทพร้อมสินค้าพร้อมแผนการตลาดพร้อม โปรโมชั่นแรงที่สุดนะตั้งแต่ผมทำ agel มา ตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แรงที่สุดแรงสุดๆนะผมเองปรึกษาคุณจิรวัฒน์ว่าเราจะใช้ยุทธศาสตร์งูเหลือมบีบรัดกระชับวงล้อม นะ ขอพื้นที่คืนนะ ผมแค่พูดอันนี้ไปแล้วไปทำใบปลิวมานะท่านเชื่อไหมครับ มีผู้นำหลายบริษัท 3-4 คนนะมามอบตัวผมกับคุณวัฒน์ ครับเดี๋ยวให้คุณนิติดูใบหน่อยแล้วกัน คือเราจะทำประมาณ 300,000 ใบอันนี้ ว่าจะไปลงหนังสือพิมพ์แล้วเพราะหนังสือพิมพ์นี่สุดยอดนะมันจะเร็วมากนะครับครับเราจะไม่ใช้ฮอแจกใบปลิวเพราะเราไม่มีฮอนะ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเองมั่นใจมากผมประกาศเป้าหมายตรงนี้ต่อหน้าสื่อมวลชนทุกท่านนะครับหนังสือพิมพ์ทุกฉบับไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐเดลินิวส์นะครับทั้งหมดนี้นะครับครับก็ ภายใน4 เดือนนี้ซึ่งมีโปรโมชั่นแรงที่สุดของเอเจลตั้งแต่เปิดมาก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาภายใน4 เดือนนี้เนี่ย ผมจะ พาทีมงานนะครับพาทีมงานไปลาสเวกัสมากที่สุดนะครับเที่ยวนี้นะฮะแล้วภายในเดือนสิงหานี้เนี่ยผมจะขึ้นตำแหน่ง Triple Diamond Director คนที่5ของโลก เพราะ upline ผมเนี่ยสุดยอด upline ผมเนี่ยเป็น Triple Diamond คนที่4ของโลก ผมจะขอเป็นคนที่5เพราะเราใช้ระบบ 4545 ครับ